สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันอังคารนะครับตรงกับวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสามปีฉลูครับคุณผู้ฟัง อ่ะล้อมวงเข้ามา ล้อมวงเข้ามาวันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ มันเกี่ยวอะไรกันยังไงเดี๋ยวบุญรวีจะเฉลยแจ้งไขให้ฟังกัน รัฐบาลแก๊งตกทองครับ คนละครึ่งทะลึ่งจริงๆโว้ย คือหมายความว่าไงหมายความว่าบีบให้จนแล้วแจก เพื่อแลกคะแนนเสียงจำใจต้องขอทาน เงินชาวบ้านทั้งนั้นที่เอามาแจก แปลกโง่แล้วยังบริหาร คือไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ย ในต่างประเทศเขาเคยทำมาก่อน ในอังกฤษเคยทำมาก่อน แล้ว ในคนนี้ก็บอกเป็นความคิดของเขา ถามว่าดีไหมในความรู้สึกของชาวบ้านเนี่ย เขาก็บอกว่าดี กูจ่ายครึ่งหนึ่งมึงจ่ายครึ่งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ทราบว่า ในครึ่งหนึ่งของเรา ในครึ่งหนึ่งของเราวันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ย นะเราจ่าย เราจ่ายเขาให้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบ เราจ่ายครึ่งหนึ่ง เราก็ต้องเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกครึ่งหนึ่งของรัฐบาล รัฐบาลก็เสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลมันก็เงินภาษีอากรของเราทั้งนั้นมันสรุปแล้วเราจ่าย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อซื้อของคนละครึ่งแล้วเนี่ย สินค้ามันเพิ่มราคามันขึ้นราคา เพราะว่าถ้าไปขายราคาเก่าราคาเดิมเนี่ยเขาไม่มีกำไร น้ำมูกน้ำมันขึ้นราคาอะไรต่างๆสาธารณูปโภคอะไรต่างๆขึ้นราคา แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาเลิกไปเยอะแล้ว เพราะเขาต้องมาเสียภาษีฮะเบี้ยวก็ไม่ได้ แจ้งเท็จก็ไม่ได้เพราะมันมีตัวเลขยืนยันอยู่ ว่าคุณขายของไปเท่าไหร่ คนละครึ่งเนี่ยขายของไปเท่าไหร่ ตรงนี้แหละครับ ที่รัฐบาลเหมือนกับอะไรเหมือนกับแก๊งตกทองอย่างที่ผมบอก แก๊งตกทองมันทำไง มันใช้ทองเก๊ครับ ไปทำแกล้งหล่น ให้คนเห็น แล้วก็เก็บมาก็บอกโอ้ยนี่เป็นทองคำเนี่ยโอ้โหเขาทำหล่น เขาทำหล่นโอ้ยแต่ผมจะรีบไปต่างจังหวัดนะผมไม่มีเวลาที่จะไป ไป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 ขายทองคุณไปขายให้ผมได้ไหมคุณไปขายให้ฉันได้ไหม นะไอ้นี่ก็ตาโตสิ เอาได้ได้ใช่ไหมขายขายให้เอ้ยนี่ทองสองบาทเอาเท่าไหร่โอ้ยฉันเอาหมื่นเดียวฉันเอาหมื่นห้าฉันเอาสองหมื่น เสร็จแล้วพอไปพอไปร้านทองไปขายก็รู้อยู่แล้วมันทองเก๊ คล้ายๆกันเหมือนกันครับ ว่านี่คือแก๊งตกทองที่ตกทองกับพี่น้องประชาชนคิดว่าเป็นโครงการที่ดี ถามว่าดีไหมมันก็ดีระดับหนึ่ง มันก็ดีระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากจะได้งานทำมากกว่าอยากจะค้าขายอย่างสุจริตมากกว่า อยากจะได้ทุนรอนมาทำการค้าขายมากกว่า แต่การไอ้ทำที่คนละครึ่งเนี่ย รัฐบาลบ่อจีรัฐบาลถังแตกต้องการเงินภาษี จริงๆแล้วไม่มีปัญญาหาเงินต้องการเงินภาษี จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่กินจากพี่น้องประชาชนแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง คนละครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นเงินรัฐบาลเงินกองรัฐบาลแต่หวังจากอีกครึ่งหนึ่งที่เราไปจ่ายเขาเนี่ย เราไปจ่ายเขาเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราจ่ายครึ่งหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทไอ้ตรงเนี้ยที่เราต้องควักกระเป๋าเราให้รัฐบาลเป็นภาษี และร้านค้าก็ต้องควัก ภาษีเงินได้กับรัฐบาล เพราะรัฐบาลบ่อจี ถังแตกอะเจ๊งบงแล้วไม่มีเงินแล้วมันก็ไม่รู้วิธีการจะหาเงินกันทางไหน ไม่รู้จะหาเงินกันทางไหนจนกระทำให้ รัฐบาลเขาปลื้มใจบอกประชาชนตอบรับคนละครึ่ง เฟสสี่ลงทะเบียนยี่สิบเก้าล้านสิทธิ์ ขณะที่ยอดค่าใช้จ่ายมาตรการลดค่าครองชีพของรัฐเพียงสิบวันแม่งพุ่งไป สองจุดสาม หมื่นล้าน แล้วเขาก็สั่งให้ทุกกระทรวงเร่งตามข้อเสนอของสำนักงบประมาณรีบดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างงบลงทุน นะ รายการปีเดียวให้ก่อหนี้ผูกพันให้เสร็จภายในไตรมาสที่สองของปีงบประมาณ ก็เมื่อวานเนี่ยนะครับก็ก็ก็ยี่สิบเก้าล้านสิทธิ์ ยี่สิบเก้าคนเอางี้ดีกว่า ยี่สิบเก้าคน ที่ต้อง ไปจ่ายคนละครึ่งรัฐบาลครึ่งก็จะได้เงินตรงนี้เป็นภาษีอากรที่เราต้องไปจ่ายเขานะ รัฐบาลได้ภาษีจากร้านค้าได้ภาษีจากพวกเราอะนะที่เรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เราไปเสียภาษี ที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับรัฐบาลเพราะรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนล่ะ มันไม่มีเงินจะจ่าย ไม่มีเงินจะจ่าย การท่องเที่ยวเจ๊งบงหมด นะเจ๊งบงหมดอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันไปไม่รอดเพราะว่าความคิดแค่นี้ บริหารประเทศมันมีแต่สารวันเตี้ยลงครับ มันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วคนจนมันหมดไปจากแผ่นดินไหมยี่สิบเก้าล้านสิทธิ์ที่รัฐบาลประกาศไว้คนละครึ่งเนี่ย แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนอีก ยี่สิบสามสิบ ล้าน รวมแล้วเป็นเท่าไหร่ รวมแล้วเป็นตัวเลขกลมๆคนละครึ่งยี่สิบเก้าล้านสิทธิ์เอาตีซะประมาณสามสิบล้านสิทธิ์แล้วไอ้นั่นอีกยี่สิบล้านสิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลายเป็นคนจนในประเทศนี้มีประมาณห้าสิบล้านคน จากประชากรหกสิบหกล้าน หกสิบหกล้านแต่เป็นคนจนห้าสิบล้านคนแล้วเราจะอยู่กันยังไง ถ้าไม่เปลี่ยนรัฐบาลถ้าไม่คืนอำนาจให้ประชาชนแล้วเราจะอยู่กันยังไง ผมถึงบอกมันมีวิธีการเยอะก็เอาคนที่เขาเก่งๆคนที่เขามีความรู้ความสามารถมีวิสัยทัศน์ดี มาทำหน้าที่ตรงนี้ เรามีทรัพยากรมากมายทรัพย์ในดินสินในน้ำแต่ลงเสียเปรียบ เตะหมูเข้าปากหมาคนละครึ่งนี่ก็เตะหมูเข้าปากหมาคนที่รวยสะดือบวมคืออะไรคือเจ้าสัวนายทุนที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคทั้งหลาย ขายดีครับประชาชนก็นึกว่าเฮ้ยกูได้ฟรีครึ่งนึงแต่ที่จริงอะคุณเสียเงินทั้งนั้นเขาเอาเงินคุณไอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาหมดปัญญาหาเงินแล้ว ผมถึงบอกไง ให้คิดไกลๆรัฐบาลต้องคิดถึงอนาคต ไม่ใช่คิดณวันนี้ให้ประชาชนทำวันนี้แล้วสามเดือนก็หมดไปกุมภามีนาเมษาหมดแล้ว แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะมาทำอีก จะเอาที่ไหนเขาต้องกู้ ก็ต้องกู้ซุปเปอร์กู้อย่างที่ว่า ทั้งๆที่จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ทำมาหากิน ผมเคยแนะนำ เคยแนะนำ ท่านจะฟังไม่ฟังไม่รู้ ผมเนี่ยความรู้ก็แค่หางอึ่ง ผมไม่ได้คุยว่าผมเก่งกาจสามารถ แต่พร้อมที่จะเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทยเว้ยเฮ้ยเออเมื่อวานมีข่าวเข้ามาธรรมนัสจะเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นรวมใจไทยชนะ <laughs> คล้ายๆกับผมจะฟังให้ดีก็แล้วกันเขาก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนไปอะไรก็แล้วแต่ ขั้นแรกผมบอกพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาไม่มีทุนมีรอนแล้ว ตลอดระยะเวลาที่โควิด สิบเก้า บุกเข้ามาเนี่ยเงินเก็บไว้ก็ใช้ไปหมด สิ่งที่รัฐบาลต้องการ อยากต้องการให้เงินมันสะพัดต้องการให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น รัฐบาลต้องประสานงานธนาคารเพื่อปล่อยกู้ ธุรกิจประเภท เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กหรือรัฐหรือวิสาหกิจ หรือ ไมโคร เอส เอ็ม อี หมายความว่าไงหมายความว่าต้องเสริมสภาพคล่องในการจ้างงาน ให้คนได้มีงานทำการส่งออก มันจะต้องเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน แต่เวลานี้ตั้งแต่ยึดอำนาจมาปีห้าเจ็ดการส่งออกเจ๊งบงที่คุยในหน้าข่าวเนี่ย โอ้ยดีอย่างงุ้นดีอย่างนี้แล้วทำไมประชาชนจนนะ ทำไมเป็นหนี้เขาเก้าล้านสิบล้านนะ ทำไมหนี้สาธารณะหนี้สาธารณะมันท่วมอ่ะ ทำไมหนี้ครัวเรือนมันท่วมล่ะ ต้องการให้สภาพคล่อง ต้องการให้ทุกคนมีงานทำการส่งออกให้มันดีขึ้น ผมไปดูในต่างประเทศการส่งออกในประเทศไทยเราแพ้เวียดนาม เราแพ้เวียดนามนะครับเวลานี้ ไปดูในห้างสรรพสินค้าในอังกฤษในลอนดอนในในสหรัฐอเมริกาในรัฐต่างๆผมเนี่ยเป็นคนเล็กๆน้อยๆคือหมายความว่าเป็นคนชอบสังเกตเรื่องเล็กๆน้อยๆไปที่ไหนเนี่ย ผมจะแยกตัวนั่งแท็กซี่ไป ไปไหน ไปไชน่าทาวน์ ไปดูสินค้าเอเชีย ไปดูว่าเฮ้ยกูมีของบ้านกูมาไหมปรากฏว่าหายไปหมดแล้วมีแต่ของเวียดนามแม่งมาเต็มหมดจริงไหมครับ ผมพูดรายการนี้ทุกวันมีคนไทยที่ฟังอยู่ในต่างประเทศมากมายย่อมเป็นพยานให้ผมได้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่โตเกียว ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ปารีสไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ออสเตรเลียจะเป็นเมลเบิร์นจะเป็นซิดนีย์ หรือไม่ว่าท่านจะอยู่ในแคลิฟอร์เนีย หรือที่ในนิวยอร์กหรือที่ไหนก็แล้วแต่ ท่านย่อมเป็นพยานให้ผมได้ ว่า สินค้าไทยถูกลดอันดับลงไปไม่ได้รับความสนใจเพราะรัฐบาล ไม่ได้ปลุกเรื่องนี้ไม่ได้ความสนใจเรื่องนี้ไม่ค้าขายเรื่องนี้ทั้งทั้งที่เรามีทูตการค้ามากมายก่ายกอง ทุกประเทศ ฉะนั้นเศรษฐกิจมันจะฟื้นตัวได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ผมสังเกต รัฐบาลต้องพยายามกระวีกระวาด อย่างเรื่องของรถไฟจีน ที่วิ่งไปที่คุนหมิง ต้องเชื่อมต่อรถไฟจีนจากหนองคายไปเวียงจันทร์ จะต้องร่วมแผนปฏิบัติการแม่น้ำโขงให้เร็วที่สุด เพื่อรองรับกับนักท่องเที่ยวจีนซึ่งตอนนี้เขายังออกนอกประเทศไม่ได้เขาห้ามออกแต่ถ้าออกมาเมื่อไหร่ทะลักมาเมื่อไหร่เราก็รวย เตรียมการเรื่องนี้หรือยัง นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกการขนส่งสินค้าการเกษตร หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมไปจีนหรือไปทั่วโลก นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ การปรับการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนจากหนองคายไปอุดร จากหนองคายมาอุดรมาขอนแก่นมาโคราชมาสระบุรีมากรุงเทพ ตรงนี้ ยังอยู่บนเศษกระดาษครับ ยังอยู่บนเศษกระดาษและที่สำคัญ ศักยภาพของอีสานเนี่ยมีมากมายก่ายกอง ไม่ใช่พูดแต่ว่าจะแจกเท่านั้นเงินเกษียณเท่านี้แต่คุณคิดบ้างไหมว่าคุณจะทำอะไรให้คนอีสานทำอะไรให้คนภาคเหนือทำอะไรให้คนใต้ให้คนภาคกลาง มันจะต้องเร่งตั้งเศรษฐกิจพิเศษทุกภาค ต้องเร่งนะครับ เศรษฐกิจพิเศษโคราช เศรษฐกิจพิเศษในอีสานเหนือและอีสานใต้ อนุญาตให้จังหวัดเนี่ย สร้างรถไฟฟ้ารอบจังหวัดสิครับเพื่อระดมการลงทุนเข้าจังหวัด รถติดที่ผายวายป่วงไปดูขอนแก่นไปดูอุดรธานีไปดูอุดรธานีไปดูอุบลและดูโคราช ดูโคราชบ้านผมที่ผมอยู่อยู่เนี่ย รถติดตอนเช้ารถติด ถ้ารัฐบาลคิดที่จะทำ ก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เวียนไปเวียนมาเพื่อให้เศรษฐกิจ ในภูมิภาคนี้มันดีขึ้น ในอีสานดีขึ้นในในปากใต้ดีขึ้นหรือในภาคเหนือมันดีขึ้น รัฐบาลจะต้องเร่งตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษทุกภาคครับ เศรษฐกิจพิเศษโคราชเศรษฐกิจพิเศษอีสานเหนืออีสานใต้ และที่สำคัญที่ผม อยากจะบอกรัฐบาลตรงนี้ นั่นคือตั้งผู้แทนการค้าเขามีอยู่แล้วตอนนี้แต่เราไม่รู้จัก นะเป็นผู้หญิงชื่ออะไรเมื่อวานเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วผมก็อ่านอยู่ มันจะต้องมีผู้แทนการค้าแล้วรับเป้าเหมือนกับเป็นเซลล์อ่ะ เหมือนกับเป็น supervisor เหมือนกับเป็นหัวหน้าเซลล์ต้องรับเป้าการค้าว่าเฮ้ยคุณจะเอาสินค้าไทยเนี่ยส่งไปได้เท่าไหร่เอาข้าวส่งไปได้เท่าไหร่เอาอิเล็กทรอนิกส์ส่งไปยังไงเอาผลงานจากวิสาหกิจชุมชนหรือโอท็อป กระจายไปให้คนเอเชียที่อยู่ในต่างประเทศ ได้ซื้อเวลานี้มันหายมาจาก หายไปจากชั้นการค้าในห้างสรรพสินค้าในลอนดอนในแคลิฟอร์เนียหรือว่าในยูทาห์หรือว่าใน ในนิวยอร์กหรือว่าในซิดนีย์หมดแล้ว มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้วเขาไม่ต้อนรับไทยถึงถึงบอกไงประยุทธ์เป็นนายกมาจะแปดปีแล้ว เคยเสด็จเยือน ออสเตรเลียไหมเขาไม่ปูพรมแดงรับคุณ เพราะเขาถือว่าเราไม่ใช่ประชาธิปไตย ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือรัฐบาลต้องเป็นประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยสากลเท่านั้นมันถึงจะคุยเขารู้เรื่องไอ้ จี เอส พี ที่เขาตัดเราไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นยุโรปเราสามารถจะคุยกันได้แต่ตอนนี้เราคุยไม่ได้ เราคุยไม่ได้แต่เราก็ต้องเตรียมทำไว้ เพื่อในภายภาคหน้าสี่ปีที่คุณจะอยู่ครบสี่ปีปีหน้านี่ รัฐธรรมนูญไม่ได้รับการแก้ไขเพราะเขายืนยันจะเป็นระบบของเขา ระบบที่ประยุทธ์อุตส่าห์แบกปืนไปเอาเขามา จะเป็นระบบ ที่เขาเรียกว่าระบบไทยๆประชาธิปไตยแบบไทยๆคือระบอบประยุทธ์นั่นเอง ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ต้องปลุกก็คือทำเซลล์ประเทศ ทำเซลล์ระดับประเทศพนักงานขายระดับประเทศซึ่งเป็นข้าราชการติดต่างเครื่องแบบเครื่องแบบเนี่ยเฮ้ยมึงออกไปขายวะ มึงออกไปขายเอาสินค้าไทยไปขาย การส่งออกมันถึงจะกระเตื้อง นะมันถึงจะกระเตื้อง และสิ่งสำคัญรัฐบาลไม่ได้เห็นความสำคัญของการปรองดอง แล้ววันนี้มันสมานฉวยสมานฉันอะไร เลิกไปแล้วคณะกรรมการนี้ ไม่สามารถจะสร้างความปรองดอง กับคนในชาติได้เลย รัฐบาลต้องคิดผมเนี่ยเป็นคนรักบ้านรักเมืองไม่อยากเห็นใครทะเลาะกับใครไม่อยากเห็นใครกอดโกรธกับใคร มันต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นที่ประจักษ์ต่างชาติเขาไม่โง่แล้วครับ เราต้องปฏิรูปการปกครองระบบนิติรัฐต้องมีความยุติธรรมระบบนิติธรรมมันต้องมีนิติธรรมครับ ฉะนั้นคุณจะจัดเอเปกที่คุณหวังว่าจะจัดการประชุมนานาชาติทางเศรษฐกิจเอเปกในปลายปีนี้ผมคิดว่าคุณฝัน คุณฝันแต่ผมก็อยากให้ฝันของประยุทธ์เนี่ยเป็นความจริง มันได้กับประเทศเรายี่สิบกว่าประเทศนะ มูลค่าการค้าขายมูลค่าการส่งออกมูลค่าการติดต่อเกี่ยวกับการลงทุนอะไรก็แล้วแต่มันมากมายมหาศาล คนเป็นพันพันล้านนะ ซึ่งมันได้ประโยชน์กับประเทศไทยเราแต่เราเตรียมตัวอะไรแค่ไหนเขาจะพร้อมไหมที่จะมาเขารังเกียจเราไหมที่เราไม่เป็นประชาธิปไตย ประธานาธิบดีเขาจะมาไหมผู้นำประเทศที่เขายกย่องประชาธิปไตยเขาจะมาไหมหรือเขาจะส่งแค่ตัวแทนการประสบความสำเร็จมันจะมีไหมอะไรแค่ไหนโอ้โห ผมคิดไปไกลครับ ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่คุณทำเนี่ยมันเป็นแต่เพียงชั่วคราว มันเหมือนกับรัฐบาลแก๊งตกทองอย่างที่ผมบอกตกทองเพื่อเอาเพื่อเอาอะไร เพื่อเอาเงินเนี่ยฉกฉวยจากประชาชนเอามาพัฒนาประเทศแต่ไม่มีปัญญาหาเงินอย่างที่ผมบอก ไม่มีปัญญาหาเงิน ฉะนั้นผมถึงร่ายยาวให้ฟังอ่ะปัญญาหาเงินน่ะ มันมีทางหนึ่งทางสองทางสามที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ เอาเลี้ยวมาเรื่องการเมืองท่านผู้ชม จะอยู่ได้นานแค่ไหนจะยุบสภาจะลาออกหรือจะผูกคอตายเอาเตาอังโลอบตายหาแม่งซะ <laughs> ในรถ <laughs> อ่าหนูมันโชว์ power กระตู่ครับเมื่อวานนี้สองร้อยหกสิบสสอยู่ในกำมือนี่แหละจะของฟาร์มงูเห่าตัวจริง <laughs> ฟักโพยให้นายก ควักโพยให้นายกดูกันจะๆเลย นี่ยังไม่รวมแก๊งธรรมนัสนะครับ นะแล้วก็ แล้วก็ประพัฒน์โพสุทนบอกว่า เมื่อวานเนี่ย เกี่ยวกับเสถียรภาพพรรคร่วมรัฐบาลหลังจากเกิดสภาล่มบ่อยครั้งเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า <laughs> เป็นเรื่องบังเอิญมากกว่าแต่ฝ่ายค้าน อาจจะอยากประลองกำลังจริงๆยืนยันว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีปัญหาอะไรกัน ไม่มีใครอยากให้ยุบสภากล้าท้าในฐานะผู้อาวุโสทางการเมืองเพราะการเลือกตั้งแต่ละครั้งยากและลำบากการยุบสภาไม่มีใครได้ประโยชน์ ชาวบ้านลำบาก นะ ลำบากไปอย่างน้อยหนึ่งปีกว่าจะเลือกตั้ง กว่าจะมีรัฐบาลทุกอย่างจะนิ่งหมดส่วนเรื่องข้าวของแพงยอมรับว่ามันแพงตามกระแสแต่นายกและรัฐบาลตั้งใจทำทุกวิถีทาง เพื่อจะแก้ไข นักข่าวถามว่าปัญหาเรื่องรถไฟฟ้าสีเขียวส่งผลกระทบต่อเอกภาพของรัฐบาลไหม ประพัฒน์โพสุทนแห่งพรรคชาติไทยพัฒนาครับรัฐมนตรีช่วยเกษตร บอกว่าเชื่อว่า ตอนนี้เริ่มจะเข้าใจกันแล้ว ส่วนปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะโยนให้นายก ไปจัดการว่าจะปรับไม่ปรับอะไรยังไงนั่นก็เป็นเรื่องของนายกนะปรับได้ และยังไงก็ผมบอกแล้วไงเขาไม่ยุบสภาหรอกเขาไม่ลาออกหรอก โอ้จะไปไหวเหรอจะแพ้โหวตในสภาไม่แพ้หรอกครับ เขาเขามีความงูเห่าของเขาไงแต่เขาไม่ปรากฏ งูเห่าจะแสดงเมื่อวาระสำคัญเท่านั้น อย่างเช่น กฎหมายสำคัญที่จำเป็นต้องโหวต อันดับสองไม่ไว้วางใจ เข้ามาขอพร้อมลุยเต็มที่ แต่ในที่สุดเสียงก็ผ่าน ไม่มีการคว่ำกลางสภาที่เขาคิดอย่างนี้ไม่ใช่ผมคิด ไม่ใช่ผมคิด ถ้าจะให้ผมคิดนะผมแช่งให้ไปวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำ ทีนี้ ทีนี้ลิ้นทองอย่างอนุทินชาญวีรกุลหรือเสี่ยหนู บอกว่าอย่างนี้ท่านผู้ชมเมื่อฟังไปแล้วนะเมื่อวาน แล้วเดี๋ยววันนี้ผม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 แย่อีกทีนึง แย่ให้ท่านชมอีกทีนึง คือนักข่าวเนี่ยก็ดันเสือกเยอะ <laughs> เหมือนพวกผมชอบสอกับสายสอใส่เกลือกเสือกเยอะครับ <laughs> จนรัฐบาลเขาบอกมึงชอบเสือกเรื่องกูจังแย่นู่นแย่นี่ เออ <coughs> เขายืนคุยกัน ระหว่างประยวย กับอนุทวยเอ้ยไม่ใช่ ประยุทธ์กับอนุทิน และก็มีอนุป่วยเอ้ยอนุพงศ์อนุพวยเอ้ยอนุพงศ์ เขายืนคุยกัน แล้วมีศักดิ์สยวยชิดชอบด้วย อ่า แล้วก็ มี มีชัยบวยไอ้ชัยวุฒิแล้วก็มีสุชวยสุชาติ <laughs> เมื่อวานนี้ เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาสภาล่ม ช่วงหนึ่ง ประยุทธ์เขาก็เปรยว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทำให้มีทางเลือกไม่มากนัก อนุทินเขาสวนขึ้นมาทันทีเขาพูดสวนขึ้นมาทันที ท่านนายกครับ มีทางเลือกทางเดียวครับท่านนายก นายกหันกวับเลย เอ้ามันยังไงวะ เออทางเลือกทางเดียวครับ เออแล้วทางไหนอะ อยู่ครบเทอมครับ <laughs> โอ้โหแม่งเลียเก่งจริง อยู่ครบเทอมครับ อยู่ครบเทอมครับ ไม่ต้องห่วงครับ จำนวนสสเนี่ยหากเป็นการซักฟอกฝ่ายค้านเนี่ย จะรวมเสียงได้ไม่เกินกึ่งหนึ่งมั่นใจว่าเสียงสนับสนุนของเราเนี่ย ไม่น้อยกว่าสองร้อยหกสิบเสียง มันเกินกึ่งหนึ่งไปเยอะแล้วท่านจะกลัวอะไร สบายครับ เสร็จแล้ว พ่ออนุทวยเอ้ยอนุทิน เขาก็เอากระดาษ เอากระดาษที่จดจำนวนสสของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลพกติดตัวมาด้วย ไอ้ของฝ่ายค้านน่ะมันรู้ว่ามีเท่าไหร่ ไอ้ของฝ่ายรัฐบาลน่ะรู้เพราะอนุทินอยู่ฝ่ายรัฐบาลใช่ไหม แต่มีโพยฝ่ายค้านนี่คืองูเห่าติดมาด้วยในกระเป๋าเสื้อนอก ก็ฟักโพยมาพัวให้ดูเฮ้ยรัฐบาลมีเท่านี้ฝ่ายค้าน ที่ผมเลี้ยงไว้ในฟาร์มมีเท่านี้ รวมแล้วไม่ต่ำกว่าสองร้อยหกสิบ นี่ยังไม่ได้รวบรวมเสียง ของพรรคเศรษฐกิจไทยนะของธรรมนวยนะไอ้ของธรรมนัสนะ ที่เพิ่งแยกตัวจากพลังประชารัฐไป ฉะนั้นการบริหารเสียงในสภาของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเคยมีผลงานให้เห็นมาแล้วในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเดือนกันยายนเมื่อปีที่แล้ว สามารถหาเสียงสนับสนุนให้ช่วยอนุทินช่วยศักดิ์สยาม มากที่สุดท่านจำได้ไหม คะแนนมากที่สุดคือสองร้อยหกสิบเก้าเสียงตรงนี้ยืน ยืนพื้นเลยครับ สองร้อยหกสิบเก้าเสียงสำหรับเสียงสสปัจจุบันทั้งหมดสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงทั้งสภาฝ่ายรัฐบาลสองร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายค้านสองร้อยเสียงสองร้อยแปดเสียง กึ่งหนึ่งขององค์ประชุมก็คือสองร้อยสามสิบแปดเสียง เมื่อหักสสเศรษฐกิจไทยไป และไอ้สามสสที่ถูกขับออกแต่ก็ยัง ไม่มีสังกัดพรรคใหม่ยี่สิบเอ็ดเสียงทำให้สสรัฐบาลเหลือเสียงในสภาสองร้อยสี่สิบหกเสียงคือเกินองค์ประชุมมาไม่ถึงสิบเสียง ก็ ทำให้สภาล่มหลายครั้ง แต่ถ้ามีญัตติใหญ่ๆญัตติจะเป็นจะตายเนี่ยเขาพร้อม เขามีฟาร์มของเขาแต่เขาไม่ค่อยออกเอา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 งูเห่าออกมาใช้ ถ้าเขาออกมาใช้วันไหนเขาก็บอกว่าเขาก็ชนะ ฉะนั้นอย่าไปฝันว่าจะยุบสภา อย่าไปฝันเขายังไม่พร้อมกันฮะ ยังกินกันไม่อิ่มยังไม่พร้อมกันรอให้อิ่มสักหน่อยก่อนยังมีงบประมาณมีอะไรอีกเยอะแยะยังมีประชุมเอเปกยังมีเชิดหน้าชูตาอีกผมบอกได้เท่านี้ก็แล้วกัน นะ ได้บอกได้เท่านี้ไม่ใช่ไปจงเกลียดจงชังอะไรรัฐบาลหรอกแต่เล่าตามเนื้อผ้าของคนที่ทำข่าว ของคนที่ติดตามข่าว คือผมอยู่กับข่าว บางคนก็บอกเฮ้ยมึงคิดอย่างนั้นมึงคิดอย่างนี้เอาเรื่องเดิมๆมาเล่านี่เรื่องใหม่ๆทั้งนั้น เออมึงรู้มึงเก่งนะมึงก็ทำเองสิวะ นี่ชอบแซวไอ้พวกนี้เอาซะมั่งเอาซะมั่งเอาซะมั่งเนาะผมไม่อยากตอบโต้ไอ้ไส้เดือนกิ้งกือพวกนี้หรอกแต่ก็ชอบเป็นไส้เดือนกิ้งกือมาแย่ผมไอ้ผมเป็นคนแย่ไม่ได้ซะด้วย นะ เอาเลี้ยวมานี่คนป่วยยังเยอะคนป่วยยังเยอะ เอาคนป่วยยังเยอะสปสชยืนยันว่ายังไม่ปลดโควิดเป็นโรคประจำถิ่นดี ถ้าปลดเป็นโรคประจำถิ่นเมื่อไหร่นี่เขาจ่ายตังเองก็แล้วกัน นะอย่าเพิ่งปลดคนไทยยังจนอยู่ประเทศที่เขาปลดแล้วเขามีตัง เขามีตังรักษาแต่คนไทยไม่มีไม่มีตังรักษาบ่อจี้ไม่มีตัง ไม่มีตังรักษา นะกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกแล้ว ว่า โรคพวกนี้ รัฐบาลต้องดูแลประชาชน แม้แต่ค่าแมสแม้แต่ค่า น้ำยา แม้แต่ค่าแอลกอฮอล์รัฐบาลต้องแจกฟรีต้องจ่ายฟรีต้องจ่ายฟรี นั่นก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญมันก็ระบบระบุไว้ แต่สิ่งที่อยากจะบอกท่าน ปิดท้ายรายการ ก็คือเบต้ากลูแคน คนระดับปลัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นนักวิจัยดีเด่นของชาตินะ ท่านไม่ได้มาโฆษณาให้ผมผมไม่รู้จักมักจีกับท่านผมเป็นแฟนคลับ ผมซื้อหนังสือมาอ่านเนี่ยเล่มละเท่าไหร่ห้าร้อยแปดสิบเป็นตำราผมชอบศึกษาตำราพวกนี้เยอะแยะหมดเป็นหลายสิบเล่ม เกี่ยวกับเบต้ากลูแคนตอนหลังก็เลยตัดสินใจ นะ ทำกิจการอย่างนี้ แล้วเอาของดีเอาของอเมริกาเอาของที่ไปดูโรงงานแล้วเขาสกัดชนิดเข้มข้นปลอดภัย ปลอดภัยและบริสุทธิ์ นะเขาสั่งเข้ามาแล้วบรรจุแคปซูลในนี้ แต่ถ้าหิ้วมาเป็นขวดเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ มันขายไม่ลงต้นทุนมัน สี่พัน บาทต่อหนึ่งขวดหกสิบเม็ด แต่ถ้าเอาเป็นวัตถุดิบเข้ามาบรรจุในนี้เหลือครึ่งเดียวครับขวดละ สองพันห้าร้อย บุญลวีเห็นว่าเฮ้ยมันมีกำไรนี่ก็ตัดออกไป แถมไปหนึ่งขวดเขาเรียกโปรโมชั่นซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ไม่มีหรอกครับที่ไหนเขาทำเพราะต้นทุนมันสูงมันมาจากต่างประเทศ แต่เราทำเพราะว่า ถือว่าพอมีกำไร ตัดออกไปเกือบหมดครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ฉะนั้นใครสั่งซื้อเนี่ยสั่งซื้อมาแล้วส่งใบสั่งซื้อ นะสั่งซื้อเขาไม่ได้เก็บเงินปลายทางเพราะว่าถ้าเก็บเงินปลายทางปัญหาเยอะวันนี้คนมันแกล้งก็มีเอาสั่งมา สั่งมาสมมติว่าสั่งมาร้อยร้อยคนอย่างเงี้ย ปรากฏไม่รับของสักยี่สิบ เก็บเงินปลายทางไอ้ยี่สิบเนี่ยผมต้องจ่ายค่าไปรษณีย์ค่าคอมมิชชั่นของเคอรี่บ้างของไปรษณีย์ นะสั่งหมื่นหนึ่งก็เท่าไหร่ละสี่ห้าร้อยแล้ว สิบรายเท่าไหร่ห้าพันแล้วยี่สิบรายหมื่นหนึ่งแล้ว ผมโดนวันละหมื่นสิบวันแสนหนึ่งแล้วครับ นี่คือหัวอกของคนที่ทำธุรกิจ ผมก็เลยเอางี้รักกันจริงอะไรกันจริงโอนตังเข้ามานะเชื่อใจก็โอน มาไม่เชื่อใจก็ไม่ต้องซื้อก็แค่นั้นเองบุญลวีนั่งจุ่มปุ๊กอยู่นี่มาเป็นปี ไม่มีไปคดไปโกงใครใครที่ส่งเงินมาแล้วยังไม่ส่งใจเย็นๆบอกผมมาและชี้แจงให้กันจะคือมันเยอะ คนสั่งซื้อมันเยอะวันๆนึงเยอะแต่ตอนนี้ จัดระบบใหม่ให้พนักงานมีเพิ่มขึ้นพร้อมจะรับสายโทรศัพท์ท่าน นะแต่ใครเป็นสมาชิกประจำอย่าให้ขาด อย่าให้ขาดใกล้หมดสั่งซื้อเลยสั่งซื้อเลยเขาก็จะส่งไปให้ไม่ต้องคุยแล้วเพราะรู้คุณสมบัติแล้ว คุณสมบัติมันเป็นยังไงรู้แล้วครับ นะมีเครื่องหมายอย.เรียบร้อย จะโฆษณาก็ไปขออนุญาตคอเขาเรียกอนุญาตใบโฆษณาบอกชัดเจนว่ามันมีส่วนผสมของอะไรมีวิตามิน คิว เท็น มีวิตามินซีเพื่อส่งให้เบต้ากลูแคนมันออกฤทธิ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์ บอกว่าต้องกินร่วมกับ วิตามินซีมันจะทำให้เบต้ากลูแคนออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น เราใส่เข้าไปเลยครับจบเลย สร้างภูมิต้านทาน ในตำราหน้าปกเขาเขียนนะ เขาเขียนไว้ชัดเจนคือมันป้องกันและรักษาแต่ในเมืองไทยเนี่ยเราไม่ได้ขออนุญาตเป็นยาเราเป็นอาหารขออนุญาตเป็นอาหารเสริมก็ได้แค่นั้น แต่ในตำราจริงๆเนี่ยมันบอกอย่างนี้เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลจากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์ และก็ยังมีโรคเยอะแยะที่เบต้ากลูแคนช่วยท่านอยู่ภายในนะวันหลังผมจะอ่านให้ฟัง นะตำราพวกนี้ก็ไม่อยากรบกวนเวลาท่านมากปลายๆนิดเดียว นะนิดเดียวทุกคนเนี่ยบางคนเขาก็ขายแหนมเห็นไหม <laughs> เขาก็ขายแหนมแต่สื่อใหญ่ๆอย่างอย่างอย่างคุณยุคนใช่ไหมแล้วก็ไอ้คือสื่อเครือพระอาทิตย์คือคือคนเราเนี่ยบางที เรามีทีมงาน เราไม่ได้รับสปอนเซอร์จากไหนเราไม่ใช่บริษัทใหญ่ที่จัดเงินเดือนให้แล้วก็รับสปอนเซอร์มาไอ้ที่โฆษณาที่ลงเนี่ย YouTube เขาจัดการ นะจัดการให้เราได้โฆษณาแล้วก็มีส่วนแบ่งนิดๆหน่อยๆไม่พอกินหรอกครับ ไม่พอกินเพราะมันเยอะกันทั้งโลกอ่ะ คนดูทั้งโลกก็ไปแบ่ง คนละนิดคนละหน่อยคนละหน่อยคนละนิดครับท่านผู้ชม นี่ก็สารภาพกันตรงๆอย่างนี้อย่าเพิ่งไปรำคาญโฆษณาถือว่าเป็นการช่วยกันรักบุญรวีก็ช่วยกันให้ให้พอมีกินพอมีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อเท่านั้นเองครับและ อุดหนุนให้ผมได้สร้างพรรครวมใจไทย กำลังอยู่ในมือกกต.ครับรอวันอนุญาตวันไหนแล้วก็จะเดินหน้ากันต่อไปใครอยากจะเป็นสมาชิกเตรียมตัวไว้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม